ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเก็บปูผาเจ้า เราต้องไปตอนกลางคืน <laughs> โอเคหัวอยู่
ตารีบดูกัน
เราเราจะต้องไปเก็บปูผาตอนกลางคืนนะเจ้า เดี๋ยวต้อยกันไปพอนะเจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูตอนค่ำคืน ตอนนี้ท้องฟ้าเห็นแต่ดาวเต็มไปหมดเลยเจ้า อยากให้ได้มาดูกันจังเลย
เป็นจริงไหมคะถามว่าข้าวท้องมึงมองหัวจริงเขา
เก็บ อืม นี่พนักงานเก็บปู คนนำทางเจ้า นี่
โอ้โหน้อยๆเหรอ
คนนำทาง ตอนนี้เราจะเดินลงไปตรงลำห้วยเจ้า
โอ้โห ร้อน ทั้งนั้นเงินทั้งนั้น
ตอนนี้เราอยู่บนดอยนะเจ้า บนดอยสูง เขาฮ้องว่าดอยเลาอู
หินมานะ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงน้ำห้วยแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเราจะมา มาหาดูปูกัน
เราที่ป้าฝาหักโอ้ย
นี่จ้ะมาถึงน้ำห้วย น้ำห้วยใสทั้งใสทั้งเย็นเลย พอเรามาเจอต้นบอน อ่า มีสีขาวๆอยู่ <laughs> อันนี้ว่าบอนด่างแต่บ่ใจ
อ๋ออันนี้บอนนั่นนะที่เขากินได้นะ
เป็นเป็นแมงกะเบอร์ หรือว่าเป็นผีเสื้อฮะ
อ๋อ
อันนี้คือบอนหนึ่งก่อ
อันอย่างก็บอนผา
บอนผา อืม เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าอีก
เนี่ยเนี่ยผาหักกล้วยเหรอ
ไหนมีป่าตัวเอ๊ะ เขาบอกว่ามีปลาด้วย
ไปไหนละบุญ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 นี่นะ ที่นะมันบุญบุญอยู่นี่ไปไหนเหรอ ฮะ
โอ้ปูผา
นี่ตัวน้อยอยู่
นี่เจอแล้วหนึ่งตัวแล้วเจ้า นี่ตัวน้อยอยู่ เดี๋ยวเราจะไปหาดูตัวใหญ่ๆ
อยู่เอาให้ก็
ตอนตอนนี้เราเจอปูผากับกบจุกเจ้าอย่างละหนึ่งตัวนะเจ้า กบจุกกบบนดอยอยู่ในลำห้วยเป็นห้องว่ากบจุกนะเจ้า นี่ตามตามลำห้วยนี่ก็จะมีรอยรอยเท้า รอยตีนของหมูป่าเนี่ย นี่เจ้า หมูป่าออกลงมาหากินเนาะเป็นแหล่งน้ำคงจะมากินน้ำเจ้า
ว่าปุ๋ยไงเดี๋ยวให้มันถ่ายไงอยู่นั่นนี่
เอาเอ็กเอ็กสวยโคตรสวย
ไหนไหน
เฮ้ย
ทำไม
นั่นแน่
มันเอาละ
ท้องเนี่ย
กบกบกบเดี๋ยวก่อน
เออได้หนีหมกแล้วขี้นะ
เนี่ยฮะละ
ไม่เห็นตากบเลยเห็นแล้ว มีหรือยัง
รูปเรารูปเรา
ก็เอากัน
ยังมีอยู่ต่อยจับเลย
ฮัลโหล
อืม โอ้นี่เจ้ากบจุก มันตึงตัวน้อยจะเอี้ยเนาะตัว
ตัว
นี่อยู่
มันใหญ่
ใหญ่มีกา
เนี่ยอยู่นี่น้อยนี่น้อย
อ๋อมันจะมีตัวใหญ่แหม
นั่นกูห่างกอ
หัว
อืม
เก็บกับพริกอย่างนี้นะยอดนี่นะผล
นี่
หัวเนี่ยเปลือกเฮ้ยนะ
นี่
นี่เป็นเล่นปลาถู
เราเจอว่านดีงูว่าหรือว่าว่านค้างคาว แต่มันบ่มีดอก ถ้าเป็นดอกสีขาวนี่จะเจ๋งมาก
ครบนะ
กบ
โอ้โหตัวใหญ่แอด
อืม อืม
โอ้แอด
โอ้
อืม
โหได้กบ
อะไร
กบจุก
อืม
ได้กบ
ไป
ช่องมันนี่แต่บ่หัน
โอ้
เลยหาไปแอดปุ่นนะ
เขาขึ้นตังเพศแหละ
แอดส่งแอดก็ได้ปุ่นจ้ะ
นี่คือบอนบอนกระดาษ นี่กลางป่าเลยกลางลำห้วยต้นใหญ่มาก ดูเพื่อนยืนพอก่อน โอ้โหสวยงามเลยเจ้าต้นใหญ่ ถ่ายดูใกล้ๆเลยเจ้า เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าบอนกระดาษแม่นกับเจ้า บอนกระดาษแต่แต่ที่บ้านเขาจะเรียกว่าใบพุ่มพืช ใบพุ่มพืชดูตัวใหญ่ใบใหญ่มาก ที่เราเจออันนี้อันนี้เป็นห้องว่าใบตองสาดเอ้เนาะ นี่โอ้ตรงนู้นต้นใหญ่เลย ต้นใบตองสาด แล้วเราก็เจอบอนผา นี่ตัวนี้บอนผาบอนผาตัวนี้กินได้นะเจ้า เนี่ย ที่บ้านเป็นห้องว่าบอนผาแต่บุหัวที่อื่นเป็นห้องว่าอย่างนะเจ้า
นั่นไง
ล่ะ ล่ะ
เออเจอแล้วปูผา
ป้าหนอ
<laughs> ปูผาหนึ่งตัวเจ้า เลย
นั่นหรอ
จับเลย นี่ได้แล้วปูผัดผงกะหรี่
อืม
นี่ ปูผัดไข่
ใช่ใช่
เพื่ออยู่ โอ้โหได้เห็นแล้ว โอ้กบจุก ไป โอ้เนี่ยได้จะเต็มข้องแล้วนะ
จะบอกเอาเลยทุกคนพูดถึงตัวนั้นถ้า
นั่นไปอีกแล้วไปแล้วเจิมแล้ว
ตัวใหญ่นะตัวใหญ่
ไปกะ
เจิมแล้ว
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไทยแล้วนะโอ้โหละ
ห้อยกะ
ฮะ
ลากไปหนีนะมึง
ไปไหนแล้ว
อืมผมแอบ
เจอแล้วปูผา <laughs> มาได้แล้วได้แล้ว
ใส่กล้องมึงหล่นได้ครับ
นี่ปูผา
กดละ
หาหาสำเร็จแล้วเจ้าเจอแล้วจับได้จับเองตัวหนึ่งตัว
นี่เดียเตอร์
มาเดียวว่าที่เขากินกันนั่นมันก็ นี่เจ้าบอนผา มันมันชอบอยู่ตามหน้าผาเนาะทางบ้านเราเลยห้องว่าบอนผา นี่เจ้า แต่แต่แต่บอกว่าที่อื่นเป็นห้องว่าบอนไอหยังนะเจ้า ถ้าไผ่ฮู้ว่าบอนไอหยังกะ คอมเมนต์มาบอกเตยด้วยเจ้า เจ้าบอนผาด่าง
เออมีดางเตะ
เนี่ยมันด่างจริงๆ
เออตากหงายต้มอุเตอ
แต่ว่ามัน
นี่ก็แม่น
มันด่างแค่นิดเดียวเจ้า
อ้าวท้องนี่ถึง อ้าวแต่นี่ดู
แต่ว่าเราเรายังจะบอกเอาไป โอ้โหนี่
โอ้แต่มีนี่นักเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ข้างหน้านี่ดงบอนผา นี่นี่นี่จะเก็บไปหย่อนไปแก่งเอา เก็บก่อน
เนี่ยเนี่ยทั้งหนังทั้งแก่งก็
น่ะหยอดบอลน่ะหยอดบอลน่ะ
ไป ต่อยไปถึงว่าแล้ว
ได้กบจุกมาหนึ่งข้องแล้วนะเจ้า ได้ได้เต็มข้องเลย เดี๋ยววันนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วเจ้า แล้วพรุ่งนี้เช้าจะมาถ่ายให้พอนะเจ้ากบจุกหรือว่ากบดอยนะเจ้าสำหรับวันนี้ง่ายๆลาไปก่อนแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจ้า บ๊ายบาย
กด subscribe
อันนี้คือกบจุก กบจุกเจ้า
ได้มาจะโอกแตกเตอร์ว่ะ
นี่อันนี้คือ ปูผา